นี่คือบันไดทางขึ้นด้านทิศเหนือ มีฝรั่งมาเที่ยวเขาจะถ่ายรูปแล้วเขาจะมาเที่ยวในแบบแนวศึกษาทัศนศึกษา ของเรามาเที่ยวคือมาเที่ยวคนไทยเนี่ยแหละ ก็เลยไม่ค่อยเก่งประวัติศาสตร์ <laughs> เรียนประวัติศาสตร์ต้องเรียนจากฝรั่ง <laughs> ไม่ค่อยเป็นนักค้นคว้า บางส่วนก็จะมาขโมยของอย่างเดียวเลย วันนี้มีฝรั่งหลายคณะมาเที่ยว ทีนี้ถ่ายเห็นนี่ไง เพราะว่าแต่ก่อนนี่เป็นโพรง ตรงนี้เป็นโพรง แล้วก็ เขาเอาอิฐมา ทับไว้ มีร่องรอยอิฐมาปิดเอาไว้ ไม่ให้น้ำมันเข้า <coughs> เพราะว่าดินมันจะถล่ม แล้วก็คงจะฝังสมบัติเอาไว้ด้วยแหละ <laughs> แต่สมบัติคิดว่าคงไม่เหลือแล้วล่ะพวกหัวขโมยไปหมดแล้ว คิดถึงความยิ่งใหญ่คนโบราณเมื่อประมาณ 1,200 ปีเขาสร้างได้เรียกว่าเก่งมาก ทางทิศตะวันออกของพระปรางนี้ของ เขาคลังนอกนี่ก็เป็นวัดป่าสระแก้วมี ปรางฤาษีอยู่ด้วยไปดูได้ ปรางฤาษี เมื่อมาถึงแล้วก็ควรที่จะ ขึ้นมาถึงยอดให้ได้ แต่ต้องระวังนิดหนึ่ง ต้องระวังนิดหนึ่งในการเดินขึ้นมา วันนี้ได้มาดูเห็น กับตาแล้ว นะ เขาคลัง นอก ทีนี้ดูทางเดินข้างๆนะมาเวียนเทียนได้ มาเวียนเทียนได้ ลักษณะที่เขาสร้างนี้อดีตคนโบราณเขาจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ด้านใน <coughs> เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ด้านในเอาของมีค่าด้านในแล้วเวียนเทียนข้างนอก ก็ถือเป็นการเหมือนไหว้พระ เอารวมทั้งกระดูกพระอรหันต์ และรวมทั้งพระพุทธรูปไว้ด้านในให้รู้ว่าที่นี่เป็นอย่างไรแล้วก็คนเดินผ่านไปผ่านมาก็มากราบมาไหว้ก็เป็นบุญกุศลคนนั้น นี่คติโบราณ แสดงว่าที่นี่เป็นเมืองโบราณเมืองใหญ่มาก เป็นเมืองใหญ่จึงสร้างสิ่งที่ใหญ่โตได้ขนาดนี้ ดินที่นี่เป็นดินแข็งดินดานไม่ต้องกลัวทรุดนี่คือความยิ่งใหญ่ของที่นี่คือถ้าเป็นเมืองอื่นทรุดไปแล้วทรุดไปหลายเซนติเมตรหรืออาจทรุดเป็นเมตร ที่นี่ไม่ทรุด ข้อดีของที่นี่คือไม่ทรุด เพราะดินล่างแข็งอยู่ยังไงอย่างนั้นเลย ด้านทิศเหนือ เห็นอย่างหนึ่งแล้วด้านทิศเหนือผ่านไปประมาณ100 เมตรนู่นน่ะ จะเห็นเป็น บ่อหินบ่อน้ำอะไรน่าจะใช่ นะต้องซูมเข้าไปดู โอ้ตรงมุมนู้น นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร น่าจะเป็นบ่อหิน บ่อน้ำหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง